ทำ YouTube แล้วก็ทำไปนะคะ ตามภาษานะคะ FC ค่ะ ใช่ไหม ได้ตังค์หรือไม่ได้ตังค์มันก็เรื่องของเราเนาะ เราอยากทำด้วยค่ะ ใจมันรักนะคะ FC เนาะ ใจมันรักนะ มันก็อยากเฮ็ดเนาะ คุณพี่จันเจ้า คุณธนากร คุณสุธิตานะคะ สวัสดีนะคะ คุณช้างน้อย กินข้าวหรือยังคะ เรียบร้อยไปแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้ ทอดส้มเนื้อนะคะ แล้วก็ทอดเนื้อแห้งนะคะ แล้วก็มีแจ่วปลา กินแม่งไม่หมดเลยค่ะ เมื่อเช้านี้กินทำกับข้าวกิน แล้วก็นอนรอให้ฝนมันหยุดเนาะ นอนรอให้ฝนมันหยุด <laughs> ทัวร์ลงผู้ใดบ่รู้ ผู้ใดมาเฮ็ดใส่ข่อยกับผู้นั้นละข่อยว่าเลยเด้ เขาบ่สนใจนะคะ แต่ทัวร์ไม่ แต่ถ้าเกิดใครพูดผิดหูเข้าหูไม่ได้ ผิด พูดฟังบ่ คือมาหมายถึงว่าดูถูกเราหรือว่ามาใส่ร้ายป้ายสีเราไม่ได้ เพราะว่าเราทำถูกที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าสาวินก็เป็นเหมือนกับว่านี่เราเป็นคนตรงไปตรงมาใช่ไหม อย่ามาพูดว่าเราเนาะ เราพอใจที่จะทำ เต็มใจที่จะทำเนาะ <laughs> ข่อยใส่นะคะ ข่อยจัดเต็มนะคะ ถ้าผู้ใด คือเราพูดในสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหม เราไม่ได้พูดในสิ่งที่เสียหายนะ คือใจมันอยากทำ ใจมันรักนะคะ ห้ามไม่ได้นะคะ อะไรก็ห้ามไม่อยู่นะคะ เอารถแมคโครมาอุ้มไว้ ข่อยก็บ่อยู่ค่ะ ข่อยสิไปนะคะ ขนาดพ่อแม่สาวินยังห้ามไม่ได้เลยเนาะ ข่อยอยากทำเนาะ เราอยากทำ YouTube นะคะ บ่มีผู้ใดมาห้ามข่อยได้ดอก ข่อยเฮ็ดมา 3 ปี บ่ได้เงินจักบาท ข่อยก็เฮ็ดนะคะ แล้วทำ สาวินทำมา 3 ปีนะคะ ไม่ได้เงินสักบาทเลย เหรียญก็ยังไม่ได้ พินก็ยังไม่ได้เนาะ แต่เราก็ทำไง ด้วยความที่ว่าเราเคยทำมาแล้วใช่ไหม เราเคยทำมาแล้ว เราก็อยากทำ มันไอ้นั่นไม่ได้ค่ะ ใจมันอยากทำ ใจมันรัก อย่าไปห้ามเลยค่ะ อย่าไปว่าเขาเลยเนาะ ได้เงินบ่ได้เงินก็ซ่างดอก มีคนเบิ่งก็อย่า มีคนเบิ่งศูนย์คน ข่อยก็สิไลฟ์อยู่นี่ล่ะ แต่ก่อนก็บ่มีผู้ใดเบิ่งดอกจ้า มีเข้าๆออกๆ หนึ่งท่านสองท่านอะไรประมาณนี้เนาะ ข่อยก็บ่ซีเรียสค่ะ มาเบิ่งก็เบิ่ง บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง ในคลิปก็มีผู้เบิ่งอยู่หลักสิบ ก็บ่เป็นหยังนะคะ เราสบายใจที่มีคนดูให้อย่างนั้นก็โอเคเนาะ บ่ซั้นข่อยก็เบิ่งเอาผู้เดียว คลิปก็ได้ ข่อยว่ายากเลยล่ะ <laughs> เนาะ เราก็ถ่ายไปตามภาษาแล้วล่ะ เมาะๆแมะๆไปตามภาษานะคะ เนาะ แต่แค่มีคนมาว่า ไปทำอย่างอื่นดีกว่า มีคนคุยแค่สองสามคนในช่องจะทำไปทำไมนะคะ โอ้ เฮ็ดบาปเขาโพดเด้อ มีคนคุยสองสามคนก็ซ่างเขาเด้อ อย่าไปว่าเขานะคะ พี่น้อง FC ค่ะ เนาะ โอ้ย คุณสาวิตานะคะ ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ สวัสดีนะคะ คุณสาวิตาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ พี่จันเจ้า คุณสาวิตา สวัสดีนะคะ คุณอนุชิต สวัสดีครับ แอดคนสวยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี ขอบคุณสายดันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ กับมากับพร้อมลมฟ้าลมฝนเนาะตื่นเช้ามาฝนก็ตกฟ้าก็ร้องนะคะเพิ่งจะได้ไลฟ์สดนี่นะคะพี่จันเจ้าคุณอนุชิต สวัสดีครับนะคะ ขอบพระคุณนะคะ FC ค่ะขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อนะคะ สาววินบ่เคยด่าผู้ใดหรอกข่อยจ่มซื่อๆนะคะข่อยจ่มข่อยเสียไล่เนาะตามภาษาคนแก่นะคะ มันก็จะเป็น <laughs> ตามภาษาคนแก่เนาะมันก็จะมีเมิดอะไรค่ะจังจ่มทั้งหยังมีเมิดละจ้าเนาะเพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้วมันก็จะมีอันนั้นบ้างเนาะแล้วทีนี้น่ะ จะให้เราไปทำอาชีพอื่นทำธุรกิจอื่น บวกกับอายุใกล้จะ50 ปีนะคะ มันทำอะไรไม่คือมันเหมือนกับวัยนี้มันจะพออยู่บ้านแล้วใช่ไหม50มันไม่ต้องไปทำงานแล้วเนาะเราก็มีพอกินอยู่ผมอยู่มอๆแม่ๆนะทำ YouTube ไปแล้วก็ เล่นทำเล่นทำสนุกสนานไปนะคะ มันไม่เครียดนะคะ เราทำ YouTube นี่ มันไม่ใช่ว่ามันเป็นสนุกสนานเฮฮาร่าเริงนะคะ มันมีความสุขนะ คนที่เขาทำ YouTube มีการไลฟ์สดทักทายกับ FC คุย แล้วมันก็ไม่คนที่ทำ YouTube จะไม่เป็นโรคซึมเศร้าแน่นอนนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะสาววินนะคะข่อยหัวเบิดมือนะคะพี่น้อง <laughs> เนาะสาววินนี่หัวเราะทั้งวันนะคะ แล้วก็มีอารมณ์ดีด้วยไม่เราไม่ได้ซีเรียสไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะ เราทำยูคนทำ YouTube นี่ จะเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ เป็นคนจิตใจร่าเริงแจ่มใสเนาะบ่แม่นว่าเป็นคนเคร่งเครียดนะคะ ป้ายิ้มนะคะ หัวใจพลังบวกมาค่ะขอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณป้ายิ้มให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณนวลเกิบคุณช้างน้อย <laughs> อยู่ทางนี้ค่ะนะแอดเก็บมินเก็บไว้ให้นะคะ นี่ไง ลืมเกิบนะคะ เมื่อคืนนี่แม่นบ่ผู้ใดลืมเกิบก็มาเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยู่หน้าห้านโบราณละใครลืมเกิบก็มาเอานะคะเมื่อเช้านี่ฝนตกบ่แม่นเปียกเบิดแล้วบ่เนาะพี่ปันเจ้าใช่ใช่จะแก่จะแก่เขาเรียกยายไปทำอะที่อื่นเถอะนะเขาก็อย่างนี้เขาว่าอย่างนี้นะคะเมียนค่ะอย่าไปว่าใส่กระเจ้าเด้อคนเฒ่าก็มีหัวใจคือกันนะคะเนาะคนแก่ก็มีหัวใจเหมือนกันนะคะ FC พี่จันเจ้าป้าเยี่ยมสวัสดีนะคะพี่จันเจ้าคุณนวลสวัสดีค่ะหญิงเล็กหัวใจพลังบวกมาหญิงเล็กสติ๊กเกอร์ love love มานะคะ love love เช่นกันนะคะสาววินก็รัก FC เช่นกันเนาะขอบพระคุณนะคะ คุณหญิงเล็กพันบุตรเนาะพี่จันหอม สวัสดีค่ะ พี่จันหอมไปแล้วบอก ไปเมื่อเช้านี้ใช่ไหมหนูฝนตกค่ะหนูไม่ไปมีคนมาเรียกอยู่นะ ประมาณ6 โมงนี่แหละ มาเรียกสาววินเทจสาววินเทจเอิญเรียกสองสามรอบเนาะโอ้ยอยากเอิญสาวยังสาววินกับบ่สนนะคะ เพราะว่าค่อยนอนอยู่นะ มันยังเช้าอยู่ประมาณตี 5นี่แหละมีคนมาเรียกอยู่เมื่อเช้านี่ ได้ยินเสียงอยู่แต่ไม่รู้ใครมาเรียกเดี๋ยวจะไปตามหาเสียงอยู่ ใครมาเรียกแต่เช้านะคะ คุณหญิงเล็กนี่ก็เยี่ยมมากพี่จันเจ้าคุณหญิงนะคะ ก็สวัสดีคุณนวลขออภัยนะคะ ไม่ได้ทักทาย เอาเกิบมาคืน FC จ้านะคะ พี่เฮียเล่นะคะ สวัสดีครับสาววินจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเฮียเล่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จันเจ้า พี่จันหอม สวัสดี เห็นพี่จันหอมกำลังเดินทางอยู่ไม่รู้ถึงหรือยังนะคะ แต่สาววินคือถ้าฝนตกก็คือจะไม่เดินทางเพราะว่าเรา มันอันตรายค่ะเหมือนที่ว่าสาววินไปวันนั้นนะอู้จอดรถอยู่3-4รอบนะคะ กว่าจะถึงนะแล้วก็ตกแรงมากรถฟ้าก็ลงนะคะไปทีนี้แล้วขับไปก็เที่ยวจอดเที่ยวจอดทีนี้มันไม่ถึงไงมันก็จะกินน้ำมันใช่ไหมเพราะว่าเรามันขับไปแล้วฝนมันตกหนักมันมองไม่เห็นถนนแล้วก็จอดรถ ปกติเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าถึง วันนั้นเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงกว่าค่ะโอ้โหน้ำมันนี่แบบ กินปานน้ำค่ะนะคะเนาะนี่แหละพี่จันหอมว่าพี่สาว เดินไปดูน้องยังไม่ตื่นอ๋อหนูว่าแล้วมีใครมาเรียกหนู <laughs> นี่ไงคนเรียกอยู่นี่ ใช่ใช่ค่ะหนูนอนยังไม่ตื่นจริงๆนี่ไงพี่จันหอมเนี่ยมาเรียกนะคะ ได้ยินเสียงว่าสาววินเทจสาววินเทจทีนี้แม่จันหอมก็ไปแล้วเนาะ ก็ยังไม่ตื่นจริงๆค่ะได้ยินอยู่แต่ฟ้าฝนฟ้ามันลงนี่ไม่เดินทางเด็ดขาดค่ะ เพราะว่า มันอันตรายเนาะคุณนวลทำงานอยู่ค่ะสาววินและ สาววินคุณจันเจ้าและ FC ทุกท่านนะคะ ขอตัวทำงาน ขอตัวนะคะกับสติกเกอร์สวัสดีและหัวใจสีแดง2ดวงค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณนวลค่ะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เนาะ ขอบพระคุณนะคะ คุณนวลค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณ 48 ไลค์แล้ว ขอบคุณ FC ที่น่ารัก ขอบคุณสายดันนะคะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ FC ค่ะ ยินดีต้อนรับเนาะเข้ากันจะอยู่ในหน้าต่างจังซี่ละเนาะ ซองออกมาในหู้จังซี่ละค่ะพี่น้องค่ะซองออกมาเบิงเนาะพา FC มาดู